จะเป็นเซลล์ขายปืนอยู่แล้วอ่ะอันนี้ตัว ลำกล้อง 20 นิ้วนะครับ อย่าเฟ้ยเลย MOD 2020 ลำกล้อง 20 นิ้วครับ ตัวนี้ไม่มีตะกร้าให้ subscribe นะครับเอ้ยไม่ใช่ให้กดตะกร้านะครับ ไม่ขายครับ ตัวนี้เป็นปืนของทางคชสีห์ ปืนคชสีห์ครับโรงงานต้นแบบและวิจัยและพัฒนาอาวุธครับ ร้อนๆแล้วชักจะเริ่มเหนื่อยแล้วดูครับ นี่ครับ มาตรฐานของอุปกรณ์ครับ แล้วก็นี่ครับงานพานท้าย สวยงามมาก นี่แหละครับฝีมือคนไทยเราพัฒนาเองจะทำอะไรก็ได้ ครับผมแล้วก็ เนี่ยครับ รางข้างบนครับ Picatinny ยาวเลยครับ แล้วก็ ประกับแบบโมครับ ติดอุปกรณ์เสริมได้เพียบเลย แล้วก็ลำกล้อง 20 นิ้วครับผม ส่วนการทำงานทั่วไปนี่ของนี่
ทำลายโดรน
ของแต่งนะคะของซิ่งของซิ่ง
หรือว่า
แต่ตัวนี้จะน้ำหนัก เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง จะหนักกว่าเจ้าตัว 10 นิ้ว เยอะ ครับผมแต่ การยิงก็ การจับแล้ว น่าจะโอเคกว่า เข้ามือว่ะ
เป็น AI เลยครับ
ส่วนเรื่องความแม่นยำก็น่าจะสูงกว่าตัว 10 นิ้วนะจ๋าว่านะครับผม
พอเจอเป้าหมายแล้ว
MOD 2020 20 นิ้วครับ ไม่พลาดหวานเจี๊ยบ